สวัสดีคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสวนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา อย่างยิ่งอย่างมากๆเลยครับ เพราะว่าคนนี้คลาคล่ำมากๆ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามีความมหัศจรรย์หลายอย่างกับพื้นที่สวนแห่งนี้ แล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่ทุกท่านฟัง เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือเป็นสวนที่ผมว่าสูงที่สุดแล้วในการไล่ระดับจากชั้นบนลงไปชั้นล่าง แล้วก็เชื่อมต่อกับวิวที่เห็นอยู่ไกลออกไปเป็นปอดแห่งสำคัญของกรุงเทพมหานคร และอย่างที่สองก็คือ element ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสวนแห่งนี้นั้น ก็สร้างชีวิตชีวาสร้างเสียง แล้วก็สร้างพื้นที่พักผ่อนให้กับเมืองได้ดีมากๆเลย อย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ก็เป็น Pocket Park หรือเป็นพื้นที่มุมเล็กๆ ที่เป็นพื้นที่ให้เรามานั่งพักผ่อน แล้วก็take view มองออกไปจากชั้น 6 ของอาคาร ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ก็ทำให้มองเห็นเชื่อมโยงไปกับสวนลุมพินีเลยครับ และที่สำคัญก็คือ element หรือองค์ประกอบสวนต่างๆนั้น ก็สวยงามอย่างยิ่งและก็เหมาะเป็นไอเดีย ผมมาเที่ยวมาชมก่อนไปพร้อมๆกับทุกท่าน เพราะว่าผมขึ้นมาที่ชั้น 6 แล้วก็เดินไต่ระดับลงไป เพราะว่าจะได้ไม่เหนื่อยนั่นเอง และที่สำคัญก็คือมุมมองที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือมุมมองแรกที่ทุกท่านหากท่านเดินทางมาก็จะเห็นไปพร้อมๆกัน เช่นเดียวกันคือผมไม่มีเดินทางไปในพื้นที่ตรงนี้ในส่วนไหนก่อนเลยนะครับ เราดูไปพร้อมๆกัน แน่นอนครับในตอนนี้คือมือเย็น108 พันไอเดีย หาไอเดียในการตกแต่งสวนไปกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ พื้นที่สวนแห่งนี้นะครับขึ้นมาที่ชั้น 6 ของอาคารดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแล้วก็จะเห็นมุมนี้ครับฟาสต์ฟู้ดตรงนี้นะครับ แล้วท่านก็เดินออกตามผมไปเลยครับ จะเห็นพื้นที่สวนตรงนี้ลมดีมากๆ แต่ว่าอากาศค่อนข้างอบอ้าวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนที่ ฝนตกนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นด้วย แล้วเนี่ยครับมุมเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถ่ายทำอยู่ เปิดมานี่ก็welcome มากๆ เพราะว่าเราออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ จะมีพื้นที่นั่งพักผ่อน แล้วทุกท่านเองเนี่ยก็ สามารถที่จะเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเห็นสวนลุมพินีที่อยู่ด้านหน้านู่น ตรงนู้นก็คืออาคารเดอะวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือสวนลุมพินีซึ่งเป็น ปอดของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ถัดไปเป็นลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วก็นู่นแหละครับจุฬาลงมาจุฬาอยู่แถวนู้นนะครับ เนี่ยครับเชื่อมโยงสวนและที่สำคัญก็คือไม่ได้เชื่อมโยงแค่ทัศนภาพนะครับ เส้นทางเดินต่างๆ ก็เชื่อมโยงตรงลงไปถึงกันเนาะที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็มีข้อมูลที่ประกอบด้วยนะ ก็จะเห็นว่ามี ต้นไม้เนาะแล้วก็มีรายชื่อพร้อมกับชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยให้เป็นข้อมูลให้เป็นความรู้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือท่านสามารถจะหาไอเดียจากพื้นที่สวนแห่งนี้ได้ดีมากๆ อย่างถ้าท่านมีพื้นที่เล็กๆ เป็นผนังที่อยากจะสร้างฟีเจอร์ของน้ำเนี่ยนะครับ ก็ลองดูว่ามาดูไอเดียเนาะแต่ว่าระบบด้านล่างเนี่ยนะครับ ระบบด้านล่างเนี่ยก็ต้องมีกรองเนาะเป็น grating แล้วก็โรยหินนะครับ วางไว้บนนี้เนาะด้านล่างก็จะมีบ่อน้ำที่จะรับน้ำขึ้นไปแล้วก็นู่นแหละครับไปปล่อยมาจากด้านบน ที่สำคัญก็คือ detail หรือ รายละเอียดที่สถาปนิกวางไว้เนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยที่ผมชี้อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED ที่ในช่วงค่ำคืนเนี่ยก็จะ light แสงไฟสวยงามมากๆ แนะนำว่าท่านไม่ควรจะมาในช่วงอย่างที่ผมมาคือตอนเที่ยงแบบนี้นะครับถ้ามาสักแดดร่มลมตกหน่อยสัก4-5 โมง ตกเย็นก็จะทำให้เราได้ชมสวนที่มีสีสันสวยงามเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ด้านนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย การเลือกใช้กันเกลาแล้วก็ปลูกให้เขา ชิดกันสักนิดหนึ่งในระยะปลูกเนี่ยก็ระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 เมตร แล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยก็ประมาณไล่ๆเลี่ยกันนะครับก็ทำให้ตัวลักษณะของทรงพุ่มที่สานกันพอดีเนี่ยก็ทำให้ตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิร้อนๆเนี่ยก็ไม่ร้อนแรงมาก แล้วก็เราได้ร่มเงาที่จากตัวต้นไม้ต่างๆ เหล่านี้เข้ามานั่นเอง แล้วก็นึกไม่ออกเลยนะครับในช่วงที่เขาออกดอกให้สีสันสวยงามเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็น Fragrance Garden นะครับ เป็นสวนไม้หอมที่ดึงดูดคนได้ดีมากๆ แค่ตอนนี้ก็คลาคล่ำแล้วนะครับ ผมอาจจะจำเป็นจะต้องหลบมุมกล้องขึ้นด้านบนสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการให้ รบกวนชีวิตของท่านที่มาใช้สวนด้วยกันเนาะ เราก็จะเห็นเนี่ยครับตัวความสวยงามของเวียของน้ำที่เกิดขึ้นเป็นของผืนน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเรานั่งดูเนี่ยต่อให้ตัวพื้นที่ข้างนอกเนี่ยเสียงมันอึกกระทึกครึกโครมจากการสัญจรเนาะแต่เราจะได้เสียงของน้ำเนี่ยผมอยากให้ท่านได้ยินเสียงของน้ำไปพร้อมๆกันนะ ก็จะเสียงราบเรียบเนาะแล้วก็ตัว reflect เนาะตัวผนังด้านในเนี่ยนะครับที่เป็นหินแกรนิตสีดำเนี่ยนะครับ ดำแอฟริกาเนี่ยก็เป็นสีดำสนิทเลยเนาะนะครับแล้วก็ทำให้ได้ผิวของน้ำที่เป็นเหมือนกระจกเลยเหมือนว่า ตัวผนังตรงนี้เป็นกระจกแต่แท้จริงแล้วคือเป็นน้ำที่ไหลทับทาบทาลงมานั่นเอง เนี่ยครับ แล้วตัวภูมิขับนี่ก็เข้าใจในการออกแบบเนาะก็คือพอมุมมองที่เปิดเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็น ช่องที่ซ่อนแอบไปเนาะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ เดินเชื้อเชิญเนี่ยให้เรารู้สึกว่าอยากจะเดิน ขึ้นไปติดตามพื้นที่แห่งนี้ไปในพื้นที่ส่วนอื่นๆด้วย จำไว้นะครับทุกท่านครับผมเห็นไปพร้อมๆกับทุกท่านเลยนะเป็นมุมมองครั้งแรกที่ผมเจอเหมือนกันนะครับ แต่นอกจากนี้ตัวแผ่นทางเดินนะครับตัวพื้นต่างๆเหล่านี้ก็ถูกรองรับสำหรับการสัญจรอย่างหนักหน่วงเนาะ แล้วก็มี สเปซเป็นมุมเล็กๆอย่างหลากหลายมากๆและขณะที่ผมเดินอยู่นี้ผมถึงทางเลือกที่ต้องเลือกแล้วนะครับก็คือ 1 ออกขวาไปขึ้นชั้นบนเนาะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแรมที่เราเดินลงไปอีกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคนที่มาถ่ายรูปเนาะมาเที่ยวชมสวนเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากๆ และที่สำคัญก็คือ ไอ้สวนลักษณะแห่งนี้นะครับ ที่เป็น roof garden หรือการสร้างสวนบนโครงสร้างอาคารเนี่ยนะครับ ก็ถ้า ประเทศที่ขึ้นชื่อเลยก็คือสิงคโปร์นะครับ แต่วันนี้โชคดีมากๆเลยก็คือ ผมได้มาเจอในบ้านเรานะไม่ต้องเดินทางไปข้างนอกนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือสาวสันทรายนะ ในช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยช่วงใกล้ๆหนาวหรือพ้นหนาวไปแล้วเนี่ย โอ้ดอกก็จะสวยงามอย่างยิ่งเลยนะนี่อยากจะแพนให้ทุกท่านดูนะครับ คงเก็บรายละเอียดไม่หมดนะ แต่ว่า อยากให้ทุกท่านมาดูครับว่าตัวรายละเอียดของงาน รายละเอียดของสวนนะครับจะเต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับแต่ละสายพันธุ์ แต่ละต้นที่ปลูกลงไปเนี่ยก็จะ มี ระยะเวลาในการออกดอกที่แตกต่างกันเนาะอย่างต้นนี้นะครับบุญนาค ระยะนี้ต่อให้นำมาปลูกก็อาจจะยังไม่ออกดอกนะครับ เพราะว่า ตัวบุญนาคเนี่ยเป็นต้นไม้ที่หวงดอกหน่อย เพราะว่าต้องอาศัยอายุ ยาวนานพอสมควรนะครับ ถึงจะ ออกดอกได้เนาะนะครับและนอกจากนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นกระดิ่งนางฟ้านะถ้าออกดอก ในช่วงที่ เขาให้ดอกเนี่ยนะครับ ก็ สวยงามไม่น้อยเลยเนาะ เนี่ยครับสวนแห่งนี้เราก็จะเห็นพื้นที่ของสวนที่ เราจะได้ยินเสียงของน้ำในรูปแบบต่างๆเนาะเราก็จะเห็นน้ำตกนู่นไล่มาจากนู่นนะครับ แล้วก็ไหลลอดตัวสะพานลงมานะ แต่ตอนนี้ก็จะมีคล้าน้ำนะครับ มีบัวเมซอนนะเนี่ย น้ำใสๆครับ ไม่มีปลานะเนื่องจากว่าเป็นระยะแรกของการทรีตน้ำเนื่องจากโครงการเพิ่งเปิดไม่นานนะก็ทำให้ น้ำใสๆแบบนี้ก็ทำให้ดูชุ่มฉ่ำแล้วก็การดูแลรักษาก็ ไม่ยุ่งยากมากนัก แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของตัวตะไคร่น้ำเหมือนกัน เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มๆเลยนั่นเองเนาะนะครับ เนี่ยครับนี่ขนาดผมเลือกเดิน ออกมาจาก ชั้น 6 แล้วนะ ก็ยังพบว่ายังจะมีพื้นที่ที่เราจะต้องเดิน สวนขึ้นไปด้านบนนั่นแหละครับ อีกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินลงมาใหม่จากตรงนี้นะครับ เราตอนนี้เรา เดินไปเรื่อยๆไปด้วยกันอย่างนี้นะครับโอ้ มันตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ให้ทุกท่านได้เห็นไปพร้อม ๆ กันนะครับ เพราะว่า เห็น พร้อมๆกับทุกท่านเลยที่ขณะที่กำลังดูวิดีโออยู่นี้ แล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ผมไม่ตัดเลยนะครับ ก็ถ่ายเป็นช่วงๆแล้วก็เอามาต่อกันเลยนะครับ ก็เหมือนกับไลฟ์สดนั่นแหละ แต่เป็นภาพไลฟ์สดที่มีความละเอียดของภาพสูงหน่อยเพราะเราถ่ายทำกันก่อนเนาะแล้วก็ ช่วงไหนที่หยุดภาพเราก็เอาภาพในซีนต่อไปมาต่อเนื่องกันเลยนะครับเนี่ยครับทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ไม่ได้ปลูกลงไปใน พื้นดินที่เป็นเนินนะครับ ข้างล่างเนี่ยมีโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่รองรับอยู่ซึ่งภูมิสถาปนิกเนี่ยต้องคำนึงถึง ทั้งการระบายน้ำการรับน้ำหนักนะครับ วิศวกรก็ต้องช่วยในการคำนวณเนาะเพื่อที่จะให้สามารถรับน้ำหนักได้ อย่างต้นนี้ก็คือมั่งมีที่ท่านชื่นชอบกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไม้ใหม่ที่มาปลูกเนาะก็ยังมีทรงพุ่มที่ยัง ไม่เต็มฟอร์มมากนักเนาะแล้วก็มีปาล์มจี เนี่ยครับเราก็จะเห็นมีตัว element ต่างๆเนาะที่ เป็นเหมือนกับตัวประติมากรรมที่ปลูกประดับ นะแล้วก็ ใส่ประติมากรรมตรงนี้เข้าไปด้วยนะนู่นนะครับเราจะเห็นระยะไกลๆ จะเห็นสวนลุมพินีตรงนู้นนะครับ แล้วก็นี่ครับแก้วเจ้าจอม ถ้าหากท่านมาเที่ยวสวนนี้ ในช่วงฤดูแล้งเนาะนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าช่วงปลายหนาวเนี่ย ก็ท่านจะได้เห็นดอกของเขาแล้วต้นหนาวเป็นต้นไปเนาะเราก็ได้เห็นดอก ของเขาแล้วหรือแม้กระทั่งจิกเศรษฐีตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับมุมมอง สวนเนี่ยมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่คนมาใช้สวนครับ เนี่ยเราก็เห็นว่าโอ้โหแต่ละคนก็มีความสุขอย่างยิ่งทุกคนมาถึงหยิบกล้องนะครับได้ชื่นชมนะว่าโอ้ทำไมสวนมันสวยจังเลยทำไมมันชุ่มฉ่ำมันชื่นเย็นนะครับก็ทำให้ ภูมิสถาปนิกเนี่ยผมว่าหน้าบานเลยนะถ้าเห็นว่ามีคนมาใช้สวนของเขาเยอะขนาดนี้นะครับจากการที่เขาออกแบบ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนไทยนะครับก็แน่นอนครับเนื่องจากว่าโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยครับทุกจุดทุกมุมเต็มไปด้วยคนที่เข้ามาใช้สวนเนาะทั้งถ่ายรูปนะครับ นั่งพักผ่อน เก็บภาพคนที่เรารักไว้เก็บภาพบรรยากาศของสวนโดยรอบไว้นะครับก็น่าอิจฉาภูมิสถาปนิกที่ออกแบบพื้นที่แห่งนี้มากๆเลยครับเพราะว่ามีคนมาใช้สวนอยู่ เต็มไปหมดเลยน่าอิจฉาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เชื่อมต่อของอาคารทั้งสองฝั่งตอนนี้เราจะเห็นอาคารสำนักงานก้อนนี้นะครับ กับอาคารสำนักงานอีกก้อนหนึ่งเนาะ เชื่อเหลือเกินครับว่าพื้นที่ที่เรากำลังจะเดินต่อไปเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่เย็นสบายมากๆเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นช่องลมของพื้นที่ทั้งสองส่วนที่เชื่อมโยงเข้าหากันก็ ทำให้ ตัวช่องเนี้ยนะครับรับลมแล้วก็ลมโกรกดีมากๆดูดิครับชีวิตชีวาของการใช้สวน น้องๆหนูๆมา นั่งเล่นเนาะ นั่งอ่านหนังสือทางด้านนู้นนะครับแล้วก็วิ่งเล่นในพื้นที่สนามสีเขียวเนี่ย ใครที่อยู่อาศัยหรือเป็นอาคารสำนักงานในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอ้มุมมองแล้วก็วิวนั้น ดีเป็นอย่างยิ่งดูครับอาคารตึกสูงแบบนี้เนาะ ในบ้านเราในนี้การออกแบบสวนแล้วก็พื้นที่ ของสวนใจกลางเมืองที่ให้ความสำคัญเนี่ยนะครับ ก็มีเยอะขึ้นมากๆเมื่อก่อนนี้เราต้องไปดูที่สิงคโปร์อย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ โดดเด่นมากๆในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวของเมือง ตอนนี้ประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดพื้นที่ของสวนที่เป็น rooftop garden หรือเป็นสวนหลังคาของเราเนี่ยนะครับในพื้นที่ของดุสิต เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีขนาดกว้างใหญ่ มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะก็คือประมาณสัก7ไร่นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อ Central Park เนี่ยนะครับถ้าหากใครมีโอกาส ไปเยือนนิวยอร์กเนาะเขา เป็นข้อกำหนดเนาะหรือเป็นกฎหมายเลยว่าพื้นที่ตรงกลางเมือง ของนิวยอร์กที่เป็น Central Park เนี่ยห้ามนำไปทำกิจกรรมหรือกิจการอย่างอื่นของรัฐนะครับ ต้องเป็นสวนให้กับเมืองเท่านั้นนะแล้วก็สมชื่อจริงๆเพราะ Central Park นะกินพื้นที่อาณาเขตใหญ่โตมากๆ แล้วก็เป็นปอดก้อนใหญ่เบิ่มเลยนะครับของ Central Park เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูด้วยนะว่า Central Park หน้าตาแบบนี้นะครับ ความเจริญของนิวยอร์กนั้นเนี่ยนะครับ พอ มี Central Park ที่อยู่เป็นสวนที่เราเห็นอยู่นั้น โอ้ก็ทำให้ ชีวิตชีวาของเมืองนะเต็มไปด้วย ชีวิตชีวาอย่างยิ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเรามาเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยครับ ถึงแม้ว่า สวนยังไม่เสร็จดีนะ เพราะยังเก็บงานยังไม่เรียบร้อยมากๆเท่าไหร่เนาะแต่ก็เนี่ยครับเราจะเห็นตัวน้ำตกเนี่ยสูงขึ้นไป ผมว่าต้องมีสัก 10 เมตรนะครับ ในส่วนที่ มีเสียงกระแทกลงมาเนี่ยนะแล้วก็สร้างมิติของการไหลของน้ำเนี่ยได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วดูดิครับ เนี่ยถ้าทุกท่านมาถึงเนี่ยนะอย่ามาคนเดียวนะ มาพร้อมกับคนถ่ายภาพให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมถอยออกมาให้ดูเนาะ อันนี้ผมใช้เลนส์วายนะครับนะก็เราจะเห็นภาพมุมที่กว้างเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมวายนิดนึงที่ทองได้ไหมปึ๊บนะครับ โอเค แบบนี้เลยนี่นะครับนะ โอ้สวยงามครับ ดู เลนส์ที่ผมใช้ก็จะทำให้ภาพนั้นมันดู กว้างใหญ่กว่าปกติทั้งนิดนึง แต่อยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศ ที่ฉากที่ยิ่งใหญ่เนาะนะครับนู่นนะครับ ตัวกระดิ่งนางฟ้าที่ออกดอกแล้วนะอยู่ตรงนั้นแหละครับ อยู่ตรงกลางนั่นเลย โอ้สวยงาม แล้วก็เราจะเห็นพู่เนาะหรือเป็น เปตติโค้ท นะเป็นกระโปรงนะครับนะออกมา จากการที่เขาผลิบานเนาะแล้วก็อยู่กับน้ำแบบนี้ก็ดีมากๆ และโครงการนี้ก็เป็น โครงการที่ให้ความรู้ด้วยนะ เพราะว่าผมสังเกตว่าต้นไม้หลายต้น จะมีรายชื่อเนาะทั้งชื่อไทยชื่อวิทยาศาสตร์ แล้วก็ประโยชน์เพียงเล็กน้อยนะติดไว้ด้วยนะก็ทำให้สามารถที่จะ มีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น และแน่นอนครับ ก็จะทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยเหมือนเป็น display ของการ ขายต้นไม้เนาะ เราก็สามารถจะเลือกซื้อต้นไม้ไปปลูกได้อย่าง เหมาะสมเพราะเราเห็นทรงต้นเขาเองนะครับนะตรงนี้ก็เป็นเสม็ดแดงเนาะ อ่ะเราไปกันต่อ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปด้านบน ทั้งที่คิดว่าจะไม่เดินแล้วนะ เพราะว่าอุตส่าห์วางแผนว่าผมจะเดินจากชั้นบน แล้วก็เดินลงแรมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผลปรากฏว่านู่นนะครับ ผมจะต้องไต่ระดับเหมือน คุณพี่ที่เดินขึ้นไปด้านบนนะกำลังสาวบันไดขึ้นไปตรงนู้นนะครับนะอ่ะเราตามกันไปต่อครับ นี้นะครับ จากขอดตรงนี้ขอดตรงนี้อ่ะเราวนกันอีกสักทีหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมจะโชคดีที่ผมจะเจอฝน นะครับ นี่นะครับความยิ่งใหญ่ของพื้นที่แห่งนี้7 ไร่นะครับเกือบเกือบ7 ไร่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบน จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำพุดนตรีขึ้นมาเนาะเด็กๆชื่นชอบมาก แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ได้เปิดเท่านั้นเอง เราไปกันต่อในด้านบนเนาะผมก็จะเดินวนขวา ขึ้นแรมป์ไปนะครับนะเราก็จะเห็นต้นไม้หลากหลายสีสัน หลากหลายรูปแบบหลากหลาย texture นะครับ ปลูกในบริเวณนี้นะตอนนั้นมีกล้วยไม้ดินด้วยนะครับมีไข่มุกอันดามัน นะครับตรงนี้มีเฟิร์นฮาวายโอ้หลากหลาย ผมว่าพันไม้ที่มีนี้ก็ ต้องเป็นร้อยอ่ะนะครับนะหลายร้อยชนิดอ่ะนะครับ ดูภาพทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ระยะของแรมป์นะมีความลาดชันที่เป็นมิตรนะครับ เดินคนน้ำหนักเยอะอย่างผมก็เดินได้อย่างสบายๆ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆเดินขึ้นไป นะครับ แล้วก็มุมนี้ก็ผมว่าเชื่อว่าจะเป็นมุมยอดฮิตแหละ ในการที่จะถ่ายรูปเนาะนะครับเนี่ยมีเสียงของน้ำ อยู่บริเวณนี้ด้วย อ่ะให้ดูใกล้ๆนี่ครับดูละอองน้ำกระฟ้านกระเซ็น สวยงามอย่างยิ่งเลยครับดู โอ้ แน่นอนครับพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปนี่ เยอะมากๆเลย นี่ดูนะครับ นี่นะเป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ เวลาท่านปลูกต้นไม้ที่ ร่วมกับน้ำนะครับ อย่าพยายามปลูกต้นไม้ใบเล็ก เพราะว่าเวลาเขาหลุดร่วงมาเราจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายๆ ตรงนี้ก็จะเห็นเนี่ยเป็นไม้อย่างลั่นทมเนาะนะครับ ที่หลุดร่วงลงมาก็เก็บกวาดได้ง่ายกว่านะครับ นี่เราก็จะเดินของเราลัดเลาะของเราไปเรื่อยๆนะ แน่นอนครับผมเชื่อว่าด้านบน น่าจะเป็น dead end ก็คือ ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าผมเห็นหลายท่านนี่เดินกลับลงมานะครับ น่าจะเป็นตัวอาคารสำนักงานด้านในเนาะ นี่ครับแก้วมังกรมังกรคาบแก้วนะครับ แล้วก็มีกระดังงานะครับโอ้ต้นไม้เยอะแยะหลากหลายมากๆเลย นะครับ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้ มือเย็นทำคลิปไปหมดแล้วครับ อาจจะมีต้นไม้หน้าใหม่ที่ ยังไม่มีเหมือนกันนะอันนี้เป็นหมากเม่าครับผม ที่ผมรู้เพราะว่า เขาบอกหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับคนละต้นกับหมากเม่าหลวงนะครับคนละต้นกัน อ่ะเราจะเดิน มีช่องทางสองแพร่งก็คือซ้ายเป็นแรมป์ กับทางด้านนี้เป็นบันไดนะครับ สวนแห่งนี้ก็ออกแบบโดยคำนึงถึง Universal Design นะครับอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลนะเพราะฉะนั้นก็จะมี บันไดแล้วก็ มีทางลาดนะครับที่ทุกคนสามารถจะเดินได้เนาะ นะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าทุกท่านได้ยินเสียงหอบผมหรือเปล่า และแน่นอนครับสวนแห่งความเชื่อของเราก็มีนะเห็นไหม นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นองค์เทพองค์ใดเนาะเราไม่เข้าไปดีกว่าครับ แล้วก็นี่ครับรวงผึ้งรวงผึ้ง เป็นต้นไม้ที่ ออกดอกดีมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปก่อนนะ เราไปดูกันต่อนะครับ นี่ มีเข็มม่วงนะครับ โอ้มีพุทธแคระด่างด้วยนะครับ อย่างที่ผมว่าจริงๆเป็น dead end นะครับ เนาะก็คือยังเปิดไม่ทั้งหมด เราจำเป็นจะต้อง เดินวนกลับนะครับ เนี่ยพื้นที่สวนกรุงเทพขนาด เราดูนะครับเนี่ยปลูกบ้านได้หลังหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ตารางวาผมว่าต้องหลายแสนมากๆเนาะ นะครับแล้วดูเดี๋ยวเอาพื้นที่ มูลค่าขนาดนี้มาทำสวนเนี่ยผมว่า ท่านผู้เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยไอเดียไม่ธรรมดาแน่นอนเนาะ นะครับแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นสวนกลางกรุงที่ มีความสวยงามเนาะและที่สำคัญก็คือ สดชื่นเนาะชื่นฉ่ำเลยนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวสักพักนู่นนะครับทุกท่านเห็นแล้วเนาะ เขาฝนนะครับมาทำมึนเลยเนาะแต่อย่าลืมนะ ว่าการที่จะมาพื้นที่แห่งนี้นะครับทุกท่านควรจะวางแผนมาช่วง 4-5 โมงเชื่อผมเพราะว่าในช่วงเย็นย่ำเนี่ย แสงไฟเนี่ยสวยมากๆดูครับ เดี๋ยวนี้ภูมิสถาปนิกเนี่ยในการออกแบบเนี่ยเมื่อก่อน จะออกแบบแสงในสวนด้วยตัวเองนะเดี๋ยวนี้มีศาสตร์ของผู้ออกแบบที่ ออกแบบสวนน่ะด้วยความเข้าใจตัวพื้นที่เนี่ยนะที่มีความเชี่ยวชาญในการกำหนดแสงเนี่ย ไว้ดีมากๆเลยเนาะก็ทำให้สามารถที่จะออกแบบแสงของสวนในช่วงค่ำคืนเนี่ย ได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของตัวพื้นที่สวนแห่งนี้แล้วที่เราจะมองไปนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะยื่นให้สูงขึ้นอีกนิดนึงเนาะ ท่านจะได้เห็นนะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน จากพื้นที่ตรงนี้